มาพบกับ Mercedes-Benz C220d Avantgarde สีขาวคันสุดท้าย ที่เครื่องยนต์ 2,000 ซีซี ดีเซล 4 สูบเทอร์โบ พร้อมอินเตอร์คูลเลอร์ 200 แรงม้า แรงบิด 440 นิวตันเมตร ไฟหน้าแบบ LED High Performance พร้อมระบบเปิดปิดประตูแบบ Keyless Go ไฟท้าย Full LED แบบ Two Piece พร้อมระบบเตะเปิดฝาท้ายอัตโนมัติ ห้องเก็บสัมภาระกว้างมาก ๆ เลย และเข้ามาที่ภายในรถ C220d Avantgarde ที่จะได้สัมผัสถึงความหรูหรา และเป็นเอกลักษณ์ของ Mercedes-Benz หน้าจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่แบบดิจิตอลขนาด 12.3 พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบ 3 ก้านหุ้มหนัง พร้อมปุ่มควบคุมแบบทัชคอนโทรล ไฟเรืองแสงล้อมรอบห้องโดยสารปรับได้ 64 เฉดสี สวยงามมาก ๆ